Collins, I be.
อ้าวแล้วผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะที่ผมเวฟดานผมในเกม Play Together ว้าว วันนี้นะผมเนื่องจากว่ามีน้อง เอฟ ซี คนหนึ่งนะผมถามเข้ามาว่า สอนทำสะพานในน้ำหน่อยค่ะ ใช้ฉากกั้นค่ะ เอาแบบแนวนอนนะคะอ่า ผมก็เลยจัดมาให้เลยนะผม นี่นะผมก็คือฉากกั้นน้ำไม่ใช่ฉากกั้นน้ำนะผม เป็นฉากกั้นนะผมที่เป็นกำแพงนะผมเอามาทำเป็นแนวนอนนะครับผมบอกเลยว่าเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนเมื่อก่อนนะผมก็ไม่รู้นะครับผม <laughs> แล้วผมแล้วผมก็ไปถามคนต่อคนมาแล้วผมก็เลยรู้วิธีทำนะผมว่าเอาฉากกั้นมาทำเป็นแบบว่าพื้นแบบแนวนอนแบบนี้ได้ยังไงนะครับผมอ่าใครที่ยังไม่รู้นะผมก็ดูไว้เป็นตัวอย่างนะผมสำหรับใครที่รู้แล้วนะผมอย่าลืมครับผมรู้บวกรู้เท่ากับอ่ารู้มากนั่นเองนะครับผมอ่าก่อนอื่นนะครับผมไปดูที่เฟอร์นิเจอร์นะครับผมอ่าฉากกั้นนะผมก็จะเป็นในส่วนของเฟอร์นิเจอร์นะผมแล้วก็จะมาตรงที่ฉากกั้นนะผมตรงนี้นะผมเขาเรียกว่าฉากกั้นนะผมเราซื้อมาได้เลยนะผมอันไหนที่เราอยากจะเอามาวางเป็นแนวนอนนะผมตอนนี้ผมซื้อมาแล้วผมคือผมซื้อเอ็นนี้มานะผมเออเดี๋ยวซื้อไปอีกอันหนึ่งแล้วกันนะครับผมโอเคจัดมาอ่าเป็นเป็นเหมือนฉากกั้นไม้ที่ผมวางไว้ที่พื้นน้ำตรงนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวมาดูวิธีวางกันนะผมว่าวางยังไงนะผมถ้าเกิดว่าเรากดแก้ไขบ้านนะผมและเราก็ทำการวางแบบดิบๆอย่างเงี้ยมันไม่ได้เข้าใจปะมันไม่ได้นะครับผมมันไม่ได้มันจะเป็นแนวตั้งครับผมอ่าวิธียังไงนะผม วิธีก็คือนะผมให้เราเล็งครับผมว่าเราอยากให้มันเป็นอยากให้มันไปอยู่ตรงไหนนะผมอยากให้มันเป็นสะพานตรงไหนนะผมสมมติผมอยากให้มันเป็นสะพานตรงนี้อ่ะเป็นสะพานตรงนี้ง่ายๆนะผมเนี่ยเป็นสะพานตรงนี้นะผมเนี่ยตรงตรงเนี่ยตรงมาอย่างเงี้ยนะครับผมอ่าก็ทำการเชื่อมนะผมเชื่อมกับกำแพงนะผมแก้ไขบ้านมานะผมแล้วก็วางฉากกั้นไปให้มันเชื่อมกับกำแพงแบบเนี้ย แน่เห็นปะพอวางชนกับผนังนะผมมันจะเป็นแนวนอนครับผมอ่าแล้ววิธีคือยังไงวิธีก็คือเราก็เอาอีกอันหนึ่งมาวางนะผมให้มันแบบ จึ๊บอ่าแล้วเราก็เอาไออันต้นฉบับนั่นนะมาต่ออันนี้มาต่ออันนี้นะผมมันต่อได้ครับผมนี่นี่มาต่อไออันที่วางตรงนี้นี่เห็นปะเห็นปะแล้วเราก็ขยับมาเรื่อยๆเนี่ยขยับมาเรื่อยๆนี่แล้วเราก็ขยับซ้ายขยับขวาหน่อยให้มันตรงๆนี่เห็นปะทุกคนถ้าเกิดซื้อมาหลายๆอันนะผมก็จะ เรียงไปยาวๆได้เลยนะผมอ้าประมาณนี้ครับผมแล้วก็จะบอกว่าข้อสังเกตนะผมทุกคนนะมันไม่สามารถเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้นะผมอย่างไอตัวเนี้ยมันไอตัวไอตัวแรกเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นต้นฉบับแล้วนะผมมันไม่สามารถที่แบบว่าจะโยกซ้ายโยกขวาได้แล้วนะครับผมถ้าไอตัวเนี้ยมันยังโยกได้อยู่ไอตัวสองเนี่ยเห็นปะแต่มันยังโยกบนพื้นที่ตัวต้นฉบับนะผมที่ผมกำลังจะพูดก็คือถ้าเกิดว่าคุณจะเล็งนะผมอ่ะ สมมุติว่าคุณจะเล็งนะผมอ่าสมมติเป็นแนวนี้มั่งนะผมเป็นแนวแนวอย่างนี้มั่งนะผมสมมุติว่าคุณจะให้มันแบบว่าเป็นสะพานเชื่อมกับไอ้ตรงปลาตัวเนี้ยนะผมเป็นแบบตรงกลางของตู้ปลาอันเนี้ยนะผมคือคุณต้องเล็งให้มันตรงกลางเป๊ะๆเลยนะผมอ่าประมาณเนี้ยตรงกลางอ่ะแล้วก็ต้องเชื่อมให้มันแบบตรงกลางตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยนะผมสมมติว่าแบบไปไปไปเลี้ยวอ่ะเข้าใจปะแบบแบบยังไงอ่ะแบบแบบอ่าทำเป๋ตั้งแต่แรกอย่างเงี้ยแล้วแบบจะมาแบบแก้ไขทีหลังให้มันอยู่ตรงกลางอ่ะมันไม่ได้นะครับผมมันลำบากมากนะผมถ้าอยากให้มันอยู่ตรงกลางตั้งแต่แรกก็คือเราต้องต้องเซตให้มันแบบ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นอ่ะนึกออกใช่ปะแบบว่าเออแบบ ให้มันนอนไปตั้งแต่จุดเริ่มต้นนะผมไม่ต้องไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลยทั้งนั้นนะผมเพราะว่าระบบเกมนี้มันยังแบบว่า บักบักอยู่ครับผม <laughs> นะผมไอการวางเฟอร์นิเจอร์ที่มันแบบเป็นแนวนอนแบบนี้นะผมใช้คำว่าใช้บั๊กของเกมนะผมอ่าเนี่ยก็เรียงมาให้มันตรงกลางมาอย่างเงี้ยเห็นไหมนึกออกใช่ไหมครับผมทุกคนสมมติผมจะขยับไปทางซ้ายเนี่ยมันแบบ เนี่ยมันขยับไปได้อันนี้ผมเลื่อนนิ้วอยู่นะมันขยับไม่ได้ครับผมมันขยับได้แต่ไอตัวเนี้ยที่มีอะไรที่รองรับทุกคนน่าจะนึกภาพออกนะผมมันต้องมีอะไรมารองรับนะครับผมอ่า นะครับผมก็ลองไปทำดูนะผมสะพานที่ใช้ฉากกั้นทำนะผมถ้าเกิดว่าอยากให้มันใหญ่ขึ้นนะผมเป็นตรงนี้อีกอันหนึ่งนะผมก็เอาฉากกั้นมาวางต่อกำแพงตรงนี้อีกอันหนึ่งนะผมแล้วก็ต่อออกมาต่อออกมาเรื่อยๆนะผมมันก็จะใช้ตังค์เยอะอยู่นะครับผม <laughs> แต่ของผมนี่เป็นแบบแนวนอนนะครับผมอ่าผมก็จะต่อจากกำแพงแต่ละแต่ละแถวแถวแถวเรียงมาเลยนะครับผมมันก็ต้องใช้ความพยายามหน่อยนะครับผม <laughs> ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อใครหลายๆคนนะผมที่กำลังหาวิธีทำฉากกั้นแบบแนวนอนอยู่นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะผมและหากว่ามีคำถามอะไรนะผมอยากจะสอบถามนะครับผมคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะผมเดี๋ยวผมจะยกคำถามของทุกคนมาทำคลิปให้ดูนะครับผมอ่า และก็ลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมและใครนะผมที่ต้องการโดเนทให้ผมเป็นพิเศษนะผมคลิกไปที่คำอธิบายใต้คลิปได้เลยนะครับผมมีเบอร์ True Wallet อยู่ตรงนั้นนะผมสามารถโดเนทผ่าน True Wallet มาได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ see you.